และฉากต่อไปนะครับพบกับ หลานชายของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับพรหมมินทร์ไม้หอม พร้อมด้วยสมพลหอมหวน3จเรชายน้อยเลิศพรครับ พร้อมด้วยรักไทยไม้หอมครับ
เรายกทัพ นำมา จากเมืองหงสาวดี แค้นไอ้ศัตรู ผู้พี่ ฝากแพ้ ไว้ที่บนหน้า
เมื่อน้องชาย โดนรังแก ขอตามมาแก้มาช่วย จะทำสงคราม ตามมาด้วย พี่จะ มาช่วย ตามข้า
ขอพระทัยพระเจ้า
เราก็สิ่ง ยอดนักสู้ วันนี้ขอบุ้ง ไม่หวั่น หากใครคิดกล้า กา กัน เราก็จะโรมรันไล่ลา
จะนำทัพ ครั้งนี้ ไม่ลอลี ลำไล ไอ้ชาวเวลอง ต้องสิ้นลายด้วยความ ยิ่งใหญ่หงสา จะก่อสงคราม ตามชำระ แก้แค้นให้อะ ลองยา
ขอใช้เสร็จพี่ก่อนอื่นเก้าหม่อมฉันต้องขอพระทัยเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ ที่มอบกองทัพให้เก้าหม่อมฉัน ได้ยกกองทัพไปทวงแค้นคืน
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าเจ้าอยากจะแก้แค้นชเวลอง จับตัวมันมาให้พี่ลงโทษ ศึกครั้งนี้ พี่ให้ทหารเจ้า เจ้าจะได้นำชัยชนะกลับเมืองเรา
เสด็จพี่ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ ศึกครั้งนี้ยังไงเราก็ต้องมีชัยชนะเก้าหม่อมฉันจะจับตัวชเวลองให้ได้พระเจ้าค่ะ
ได้ เจ้าไปนับหน้า
ระวังตัวด้วยพะยะค่ะ
เสด็จพี่
ไปพี่จะตามไป
ถ้างั้นรีบเดินทางเถอะพะยะค่ะ